สวัสดีสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ มาอีกแล้วได้ feedback มาจากสุดที่รักว่าทำไมถึงไม่แนะนำตัวก่อนแล้วเพื่อนๆไม่รู้ไม่ทราบเลยว่านี่คือใครอยู่ดีก็มาพูดให้ฟังอ๋อโอเคก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำตัวนะคะชื่อตั๊ก ไม่เคยเรียนภาษาเกาหลีมาก่อนก่อนหน้านี้เรียนภาษาจีนมาที่ประเทศจีนแล้วก็ที่ประเทศไทยได้ภาษาจีนในระดับหนึ่งแล้วก็ทำงานที่ต้องใช้ภาษาจีนมาอยู่ช่วงชีวิตหนึ่ง แล้วก็อยากมาเรียนรู้ภาษาเกาหลีเพิ่มเติมเพราะว่าเนื่องจากว่า อินกับซีรีส์แล้วก็ชอบกับวัฒนธรรมตอนที่มาเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่าเราชอบอ่ะก็เลยหาทางดูว่ามันมีวิธีไหนที่ทำให้เราแบบที่จะมาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆจากที่ประเทศเกาหลีได้บ้างก็เลยไปค้นพบมาว่าการเรียนภาษาต่อที่ประเทศเกาหลีสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้ด้านภาษาเกาหลีมาก่อนเลย มีแค่เงินย้ำมีแค่เงินถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยมีเงินก็ตามแต่คือเราต้องใช้เงินเพื่อมาเรียน ก่อนอื่นเลยมหาวิทยาลัยที่เลือกมาเรียนก็คือมหาวิทยาลัยซอกังอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ที่โซล มหาวิทยาลัยซอกังจะค่อนข้างอยู่ในเมืองเลยเพราะว่าจะอยู่ใกล้ๆกับอีความหาวิทยาลัยหญิงล้วนฮงอิกมหาวิทยาลัยชายแล้วก็อยู่กลางๆเลยเอกสารที่จะต้องเตรียมไปสมัครกับทางมหาลัยก็คือมี ใบจบใบ cert มีใบทรานสคริปต์ใบเกิด statement ใบรับรองแพทย์ ประมาณนี้คร่าวๆเลย เอกสารทุกอย่างอ่ะไม่ต้องเอาไปรับรองที่กงสุลหมดนะคะเอาไปรับรองแค่ใบ cert ใบทรานสคริปต์แล้วก็มีใบเกิด3ใบเนี้ยเอาไปรับรองที่กงสุลค่ารับรองเอกสารถ้าอย่างเร่งด่วนเลยจะอยู่ที่ประมาณ400บาทแต่ถ้าเรารอประมาณอาทิตย์หนึ่งก็อยู่ที่200บาทขึ้นอยู่ที่ว่าช่วงที่เราสมัครอ่ะเขามันใกล้เวลาที่จะปิดรับสมัครหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเอกสารอ่ะไปรับรองมาอันนี้ไปหามาให้แต่เป็นแบบถ่ายเอกสารนี่รับรองกับทาง กงสุลมันก็เขาก็จะรับรองมาให้เป็นแบบนี้ เอกสาร3อันที่เราจะต้องรับรองจะต้องมีการประทับตาแบบนี้ทุกใบนะจ๊ะเมื่อเรารับรองเอกสารทั้ง3ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะ ต้องไปตรวจสุขภาพตรวจสุขภาพในที่นี้ไม่ใช่ตรวจสุขภาพเหมือนที่เราจะไปเรียน ขอทุนไปจีนนะคะเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆเคยมีข้อมูลในการหรือว่าเคยลองขอทุนของ CSC ของที่ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนเราจะต้องตรวจร่างกายทุกอย่างเกือบจะทุกอย่างเลยด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าตรวจร่างกายมาเรียนภาษาที่เกาหลีนี้เขาจะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคือเพื่อนอาจจะตรวจเลือดหรือว่าตรวจปอด น่าจะตรวจเลือดตรวจปอดหรือตรวจกับตรวจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าคือต้องเลือกตรวจปอดเพราะว่าแค่เอ็กซเรย์ปอดเฉยๆไปกลางแล้วก็ได้แผ่นเอ็กซเรย์รอประมาณน่าจะ3-4 วันโรงพยาบาลละโรงพยาบาลจุฬา ค่าตรวจร่างกายไม่กี่บาทอะมันหลักร้อยอะประมาณ300มั้งน่าจะใช่ประมาณนี้ statement แน่นอนว่าเพื่อนๆต้องมีเงินในบัญชีย้อนหลัง 6 เดือน ไม่ต่ำกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐก็คูณไปว่าก็กะไปประมาณแบบเกือบ 300,000 ไทย 300,000 บาท statement ทำไมต้องแบบแพงขนาดนี้ เพราะว่าเขาเหมือนเขาแบบมีหลักประกันว่าเราจะ สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเขาได้จริงๆ เพราะว่าค่าครองชีพของที่นี่ก็ค่อนข้างสูงวีซ่านักเรียน D4 เป็นวีซ่าระยะสั้นนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ก็คือเอาเอกสารทุกอย่างไปให้เขาแล้วก็รอประมาณอาทิตย์หนึ่ง เราก็ไปเอาวีซ่าได้เลย รับวีซ่าได้เลย ค่าเทอมที่มหาวิทยาลัยซอกังจะค่อนข้างสูงหน่อย เทอมละประมาณเกือบเกือบ50,000 บาทไทย เพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองของโซลเลย เนื่องจาก ช่วงโควิด เราไม่สามารถที่จะมาเดินหาที่พักได้ เราก็ต้องหาข้อมูลจากทางเว็บไซต์หรือว่าทางแอป พอดีโชคดีมากๆที่มีรุ่นน้องกับมีเพื่อนที่มีแฟนเป็นคนเกาหลีก็เลยให้เขาช่วยดู ช่วยให้โอปป้าดูข้อมูลหรือหาข้อมูลที่พักให้อีกที แล้วก็ดีลเองแล้วก็คุยที่พักหา ตั้งหาจากนายหน้า คุยผ่านนายหน้าแล้วคือเราก็มัดจำแล้วก็จ่ายเงินให้เขาก่อน จ่ายเงินค่านายหน้าไปก่อน ผ่าน PayPal ค่าตั๋วเครื่องบิน คือตั๋วเครื่องบินอ่ะเป็นอะไรที่ โมโหหงุดหงิดหลายครั้งมาก จองไปทั้งหมด 3 รอบโดน cancel ทั้งหมด 3 รอบ รอบที่ 1กับรอบที่ 2 จองกับแอร์แล้วเราก็โดน cancel แล้วก็ สายการบินต่อไปก็คือจองกับการบินไทย การบินไทยก็เหมือนกันเหมือนกันจ้ะแม่ ก็โดน cancel เหมือนกัน โดน cancel ใกล้ๆวันที่จะบินมาแล้วด้วยซ้ำ แล้วก็จองครั้งสุดท้ายคือของ Korean Air ตักบินมาที่ประเทศเกาหลีตอนเดือนมีนาวันที่ 29 ซึ่งวันที่ 1 เมษาเขามีกฎ ว่าบินมาจะต้องกักตัวหรืออะไรสักอย่างพอบินมาถึงปุ๊บ เราโหลดแอป แต่ว่า เหมือนจะน่ากลัวแต่ก็ไม่น่ากลัว เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงผ่านเข้ามาง่ายตักผ่านเข้ามาในจากสนามบินอะออกมาข้างนอกอะได้ง่ายมาก ไม่ต้องโทรเขาไม่ต้องโทรเช็คโทรตรวจโทรอะไรใดๆทั้งสิ้นอาจจะเพราะว่าเป็นวีซ่านักเรียนมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเอกสารกรอกเป็น10อย่างผ่านด่านประมาณ3ด่านนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วแต่ว่าคือความเป็นเกาหลีใต้อะเนอะพี่เขาก็ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มงวดหน่อย เพราะว่ามันเราจะต้องมาใช้ชีวิตในประเทศเขาแล้วเขา ขึ้นอันดับ2ของโควิดอะจากรองมาจากจีนอะมันก็เลยค่อนข้างจะ เยอะเยอะสิ่งนิดนึง การเรียนออนไลน์ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีก็จะอย่างเช่น ตื่นสายได้อย่างนักเรียนตอนบ่ายโมงครึ่งจนถึง5 โมงครึ่งก็ตื่นสักประมาณเที่ยงครึ่งได้ เพราะมันไม่ต้องเดินทางไม่ต้องแต่งตัวเยอะก็มานั่งเรียนได้เลย แล้วก็เพื่อนในชั้นเรียนมีหลากหลายสัญชาติมาก ยกตัวอย่างอย่างคนจีนอย่างจีน อินโด โดมินิกันอเมริกา อังกฤษ คนไทย แล้วพอเหมือนเราได้ภาษาจีนมาแล้วอะแล้วพอเราอยู่ในคลาสแล้วเขาปล่อยให้เราเขาเรียกอะไรอะแบบบทสนทนาที่เราจะต้องแบบพูดกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วพอเราเจอคนจีนมันก็เลยกลายเป็นแบบนอกเรื่องไปนิดนึงโดยการใช้ภาษาจีนพอซอนเซงนิมมาก็คือเราก็ต้องแบบตีเนียนเข้าไปมันก็ตลกอะคือแบบกำลังพูดภาษาจีนอยู่แล้วพออาจารย์เข้ามาโผล่ในแบบจอเล็กๆอะที่เป็นออนไลน์ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องแบบกลายเป็นแบบ ตีวงกลับเข้ามาเพื่อแบบมาพูดภาษาเกาหลีอะแล้วคือเหมือนอาจารย์ก็น่าจะรู้แหละเขาก็น่าจะรู้เพราะว่าแบบมันมีพิรุธอะ <laughs> แต่ก็สนุกดีก็ไม่มีอะไรแล้วก็คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้เลยแล้วก็ถ้ามี คลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องการทำงานหรือเรื่องค่าครองชีพหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังนะคะวันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณนะคะที่ฟังที่รับฟังแล้วก็เสียเวลานั่งดู อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่มีสาระจริงๆคลิปวันนี้มีสาระจริงๆไปละบ๊ายบาย อันยอง